วมีพี่เป้ แล้วก็มีน้องในโพลิพัสอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าขวัญมาพรุ่งนี้ก็ต้องเจอกับพี่ตู่นันทิดา
อ๋อพี่ตู่มาเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเขาจะออกอัลบั้มใหม่แล้วก็ต้องถ่ายหน้าปก ของแกรมมี่
อ๋อ พี่ตู่นี่มากเลยอ่ะพี่ตู่ผมสวย
ใช่อันใหม่อัลบั้มใหม่นี่สวยมากเลย
สีอะไรอะคะ
อัลบั้มใหม่จะเป็นสีแบบเทาอมฟ้าฟ้าเขียวเขียวม่วง
อ๋อเหรอ
เอาพี่โจ๊กไม่ให้ถ่ายอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่บอกพี่ตูนแล้วห้ามถ่ายอะไรเลยนะจนกว่าว่าถ่ายอัลบั้มเสร็จแล้วถึงจะ
ถ่ายให้คือให้เก็บ ออกอัลบั้มก่อน
ก็ต้องถ่าย MV ด้วย
นี่ ตอนนี้นะคะขวัญก็มาเปลี่ยนสีผมแล้วพี่โจรับให้
สวยเลยอ่ะ
เปลี่ยนสีผมเพราะว่าอันนี้ได้เวลาหมดอายุแล้วค่ะก็เลยมาหาพี่ๆคนเก่าๆพี่เขามาช่วยเปลี่ยนสีผมให้หน่อยนิดนึงสับสวยนิดนึง นี่มีพี่นกอยู่ด้วยวันนี้มา พี่นก พี่นกฮัลโหลค่ะ โบกมือโบกมือ บายส่วนคนนี้คุณคุณนะคะคนนี้คุณคุณ
ฮะ
เขาคือใคร
สามอะไร
ตลกนี่พี่ยงตัดผมให้พี่ยงตัดผมให้พี่กอล์ฟพี่โต ส่วนพี่นก
ตอนนี้ผมเป็นสีนี้นะครับ
เป็นแม่คนที่สองนี่นั่งอยู่นี่ค่ะ
สีนี้จะเปลี่ยนแล้วนะ
คะ
เปลี่ยนเป็นสี อุ้ยอันนี้สิงโตอะครับ
เฮ้ยทำไมอันนี้สวยกว่า
อ้าวดูเลนดิดูเลน
แล้วซื้อมากี่อันนะ
หืม
ซื้อมากี่อันขอดูหน่อย ขอดูหน่อยค่ะ
ทำไมต้องแย่งกันไลฟ์ด้วยไม่เข้าใจไม่ได้ละ
พี่โยม
ขอดูหน่อย
จริงๆแล้วตัวเนี้ยของน้องเขาว่าสวยเลย
เฮ้ย เอาคืนมา
ใช่อันนี้ก็สีพื้น
แต่
เขาอยากรู้มันต่างกันยังไงอ่ะ
ตัวเนี้ย สวยเลยเพราะว่าตัว
เดี๋ยวโทรศัพท์หล่นหน้าจอแตกอะ
แล้วซื้อมาเผื่อหนูปะ
คือยังไงก็ต้องที่เขาต้องการ
ฮะ
ซื้อมาเผื่อหนูไหม
ถ้าเข้าใจว่ามันมีสีแล้ว
อ๋อมันจะขยายใหญ่ขึ้นค่ะ
มันกว้างขึ้น
แล้วพี่ไม่ได้ซื้อมาให้เขาเลยเหรอ
ก็แบ่งกันถ้าหนูจะเอาไปเล่นก็ได้
ทำไมพี่ไม่ซื้อมาสองอันนะ
จริงๆแล้วเราลงพื้นผมได้เลยเพราะว่าพื้นนี่มันสว่าง
ก็ ไม่รู้
ตก
ดูคนงกอ่ะคนงก
ว่าเฮ้ยทำไมสองอันนะ มันไม่ได้ใช้ตลอดอยู่แล้วป่ะทำไมสองอัน
หนูใช้ตลอดต่อไปหนู
ดูว่า เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้มันโดดเด่นออกมาเราต้องการให้มันแค่ดู
จะไลฟ์ตลอดเลย
อันนี้เดี๋ยวต้องรอเพราะว่าสีไม่ได้เท่ากัน
ได้ ก็ถ้าหนูจะเอาหนูเอาไป
ได้
ต่อหน้ากล้องนะแต่ว่ารับหลังกล้องไม่เอาไม่ให้
เอา ดูดิแล้วหนูต้องมาทนหน้าปานหน้าใหญ่อยู่คนเดียว
เบื้องหลังนี่
คนอะไรก็ไม่รู้ผมสิงโตยังสวยเลยเนี่ย เสียบ้าสวยตาย
คน คนอะไรไม่รู้มาร้านตัดผมแล้วยังหาทางออกไม่เจอเลย
หลงตัวเองเหรอ
ได้
เนี่ยผมพี่ก๊อฟหล่อเลยอ่ะ
อันนี้เหมือนตัดล็อกเลยจ้ะ ข้างในแล้วก็ขึ้น
นี่ดูพี่ก๊อฟค่ะ อีหล่อเลย ช่วงตัดสีผม
ดูของพี่ขวัญชัดมาก
ฮะ
คืออะไรกล้องหนูชัดกว่ามั้งไม่ชัดนะ
เห็นป้านี่ขนาดกล้องหนูไม่มีตัวช่วยไม่มีตัวเสริมนะ ขอบคุณนะคะ
การที่ผู้หญิงเล่นไลฟ์ก็สามารถพูดคนเดียวได้
เพื่อน
ขอคอมเมนต์ข้างล่าง
นี่พี่นก
นะ
ตอนนี้นะคะเกิดมีคนงงเหมือนขวัญตอนนั้นแล้วค่ะ พี่นกสงสัยเปล่าเขาทำอะไรกัน
เออทำอะไรกัน
ไลฟ์
ไลฟ์เลยเหรอ
นี่พี่นกเต้น
อันนี้เป็น ถ่ายสดตอนตัดเลยเหรอ
<laughs> ไลฟ์สด
ใช่ไลฟ์สดตัดอะ
เช็คว่าตรงไหนบ้างนะคะ
เพราะว่า
ตรงนี้สวยแล้วนะ
ฮะ
ตรงนี้สวยแล้ว
นี่อะฮะพี่นก
ไม่ใช่แซวเล่นว่า
อ๋อพี่นกก็ให้หนูเปลี่ยนลุคใหม่ไง
เปลี่ยนลุคใหม่
เดี๋ยวต่อไปทุ่งนาผมก็จะไปทำผมแบบนี้อะค่ะ รู้สึกว่าเป็นสาวอวกาศ
ไม่ไลฟ์ละ
ทำไมอะ
ก็ไลฟ์ไลฟ์ตอนกัน
เออพี่ก๊อฟของพี่ก๊อฟเขาบอกกล้องเบลอร์
จริงเหรอ ไม่เบอร์ เบอร์
บ่าย 2 ทุ่มก็ได้ค่ะแล้วก็มีราคาตรงนี้ไม่กี่โมง ค่ะ
ไม่ต้องวางมา
เอาเสร็จแล้วก็
วางมา
อืม
เออวันนี้
เรียนหมดแล้วใช่ไหมเอาตรงนี้ที่บ่าย
มี
2
พี่ ที่เขาเป็นบ้านคู่เราอ่ะไม่เอา
เดี๋ยว
เขาบอกของพี่ก๊อฟไม่ชัด
ไม่เป็นที่กล้องเรากล้องเรา อันนี้มันกว้าง
2 3 2 3นะคะ
นี่นะให้ดูวันนี้ของเรื่องของพี่ก๊อฟ
ระวังกล้องหล่น
ว่า
เช้านะคะ
เออหนูว่าแสงเนี้ยหนูดูสวยขึ้นเนาะ
แต่ไม่ไข่นะคะ
เพราะมันเห็นหน้าหนูน้อยลงอะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอพี่ก๊อฟกันไหมพี่ก๊อฟ
แต่พอเราตัดสั้นมันจะไม่แฟบลงแบบไม่แฟบลงใช่ไหม
ไม่ให้ ไม่ดูหรอก
ผมจะไม่แฟบลงเลย
เราอยากให้แฟบ
ไม่อยากให้แฟบเพราะเดี๋ยวเวลาถ้าผมแฟบมากแล้วมันจะดูตัวเห็นเยอะ
ไปด้วยค่ะมาค่ะ เรากำลังเปลี่ยน
เป็นตัด
ใช่ คุณมาตามคุณบอกมันก็ที่ อยากจะใส่ แล้วก็ขนตาก็เหมือนกันแต่พี่อ๋องเช้าๆนะผมนอนสายไปไม่ค่อยได้เลยกัน
วางให้มันแบบเป็นถึง
คือทีไรก็
เสาไฟแล้วฝั่งขวาสุด
สั้นใส่ เป๊ะ
เนี่ยเหรอ
อืม
เป๊ะแล้วก็ จะเป็นเป๊ะอยู่ตลอดเวลา มีผมที่แบบสีนี้สี ไม่เป็นไปเพราะว่าสีช่วงนี้
ทรงลายหัวโตเชื้อทรงนี่แหละค่ะคือเทรนด์ใหม่ สีปากขวัญใครทาก็สวยค่ะ แต่คนที่ทาแล้วสวยที่สุดคือ
จอเหรอครับเหมือนตอนนี้มันยาวไปมันชี้เลยครับอยากให้แบบให้
นี่
โอเค
มันชี้แต่ยังมีจออยู่
นี่นะพี่กอ ตื่นเต้นต่อตื่นเต้น
เพราะถ้ามันหายไปมันจะ โล่ง
เสียงเบา
ครับพอมันยาวแล้วถ้ามันไม่ยาวสุดมันก็เก็บไม่ได้ เรา
คือใส่กล้องแล้วเสียงเบาขึ้นเงี้ยเหรอคะ
เราต้อง
เปลี่ยนเยอะนะเพราะว่าของเรา
ทำไมเสียงเบาอ่ะ
ไม่ช่วย ก็ยังเหมือนเดิมอ่ะคือ ก็แบบ ไม่รู้จะพูดอะไร แต่
สวัสดีค่ะที่ซิดนีย์
เลยแล้วก็สมอยู่แล้ว
ขวัญกับพี่ก๊อฟวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
อยากให้ถึงอยู่แต่ว่าอยากสั้นเพราะว่าไอ้เนี่ย
คุณโชว์
แต่ว่าไม่ถึงขนาด
ขวัญทำงานเสร็จแล้วพี่ก๊อฟทำงานเสร็จแล้วก็เลยมา
เพราะเผื่อเวลาทำ
เปลี่ยน
ทำแบบสีปากเก็บ
สีผมกัน
มาหลายมาหลาย
มาก
โอเคคือคุณก็อ้างเพราะว่าคุณมี
ๆคือตอนนี้มันพอจะเก็บแล้วมันก็เด้งออกก็เด้งออกตลอด
ได้ ว่า แต่
ยาว
คุณไม่ต้องไปที่แบบคนเยอะๆก็เป็นวิธี แต่ก็โอเคนะก็เป็นจุดเด่น
ถามได้
น่ารัก
ไม่เข้าใจอ่ะคนแบบไอ้นี่ไงเวลาถ่ายลงเนี่ยแหละแล้วแบบ
เรื่อยๆคนก็กำลังมองอยู่
บางคนอ่ะเคยเห็นเป็นวิดีโอแล้วทำแบบ อย่างเงี้ยแต่เป็นวิดีโอแล้วก็แพนกล้องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
ก็จะดูก็มันมีสติก
ไปไหน
เกอร์
สำนักงาน
ไม่แต่ไม่มีสติกเกอร์อ่ะเห็นอ่ะ
มันเป็นวิธีที่แจงคุณแม่พี่โอ่งกับสามีตอนนี้ก็บอกเนี่ย
ใคร ไม่มี ไม่มีใครทำหน้าทำตาอย่างนั้นเลย
ซื้อร่วมกัน อันนี้ก็เลยคือขายไปแล้ว
แหมพี่ก๊อฟก็เหมือนกันแหละ
เปลี่ยนไปโอนที่ดิน
เขาทำแต่หน้าตลก
โอนเขาก็เหรอเขาก็รับพี่โอ่งไปโอน
อันนั้นน่าตลก
อะไรก็ไม่ถูกต้องทุกอย่างก็
เขาไม่ทำอย่างเงี้ยตัวเองให้เขาทำอย่างเงี้ยหรอถือกล้องนะ
ว่าโอนไปก็ คือลายเซ็นก็
เหมือนเวลาถ่ายลงอินสตาแกรมแล้วทำอย่างเงี้ย
ทำได้อย่างนี้
เงี้ย
แต่เพียงแต่ว่าพี่โอ่งขำคือพนักงานที่ดินเนี่ยคือแบบ
ก็ไม่ใช่ปะ
เขาคุยกันแบบงงๆนะแบบ
เขาก็เลยเป็นตลกไงครับ
พูดไม่ถูกอะแต่ว่าก็ทำตามนะแต่ว่าทำแบบงงๆอะ
สวัสดีครับ
ทำแบบงงๆแล้วพี่โอ่งก็เลยขำไง ขำว่าโอเค
พันสด สดสวัสดีค่ะพี่ขวัญสวัสดีฮะ
คือเขาก็ไปเรื่อยๆพนักงาน
<laughs>
ฮะ
ไม่อยาก
อ๋อคอมเมนต์มันจะ delay นิดนึงฮะคอมเมนต์ เพราะว่าเขายังเห็นเป็นขวัญอยู่เพชรตัดเพชรจะได้ดูอีกเมื่อไหร่
เออหรือว่าดีเลย
อืมอันนี้ก็ไม่ทราบอะครับเพชรตัดเพชร วันนี้มาทันด้วยดีใจด้วยนะครับ ยอมใจสีปาก
เฮ้ยของพี่ก๊อฟก็น่าเหมือนกันเนาะ
อืม
ของพี่ก๊อฟผมยาวเร็วเนาะ
ใช่สระผมทุกวันเนี่ย ไม่เหมือนบางคนหรอก
ชอบ
ออกกรรไกรปักไหมคะ
ฮะ
ออกกรรไกรปักพี่ก๊อฟบ้างไหมคะ
เขาพูดความจริงนะ
ผู้หญิงไม่ต้องสระผมทุกวันหรอกเนาะพี่ยงเนาะ
ใช่
ผมยาวมันแห้งช้าแต่อาบน้ำเนี่ยไม่รู้ละ
ไง
<laughs>
โอ้โห เดี๋ยวปั๊บ
อะไรนะ
ฮะ มัน
อะไรนะ
เงี้ย
ไม่ใช่เขาทำอย่างนี้ ทำนี้
ทำแล้ว
ไม่เห็นเหมือนเลยเสียงมันต้องแบบเหมือนโดนต่อยอะ เมื่อไหร่มาหาดใหญ่อ๋ออย่าลืมทุกคนวันที่13เนาะ
ไปหน้า
ใคร อยู่ที่แถวน่านไปเจอกันที่น่านได้พวกเราสองคนจะไปอะไรนะ
ที่น่านหน้าไหนคะ
น่านนะไปน่านนะคะ
หน้าไหนหน้าไหนอะ
ไปตรงนั้นเลยไปอยู่ตรงนู้นไปเล่นตรงนั้น
หน้าหน้าไหน
น่าน เราไปทำบุญกัน
ที่ไหนนะ
ตามรายละเอียดที่ลงไปใน <laughs> อินเทอร์เน็ตนะครับ
เออพี่ลงไปว่าอะไรที่ไหนนะ
ชื่อมันยาวชื่อมันยาว
ว่า อ่ะชวนเขาไปเขาต้องให้ความสำคัญเขาหน่อยบอกที่หน่อยมันคือที่ไหน
เนี่ยดูดิใต้ตาเป็นชั้นเลยเมื่อวานแพ้ หมาใครก็ไม่รู้เต็มไปหมด เต็มบ้าน
อ้าว ไม่ได้หมาอย่างเดียวนะมีแมวด้วย ลูกใครก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันคนให้อะลืม
กลับมานี่คือน้ำมูกไหลแบบ ยันเดินเข้าห้องอะครับน้ำมูกแบบไหลวืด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 
เออรู้จักช่างไหมอะคะ
ช่างอะไรครับ
ช่างซ่อมพัดลมค่ะ เมื่อวานแม่ซื้อพัดลมแล้วแม่ก็ ให้ช่างเขามา ต่อพัดลมช่างหน้าตาดีด้วย
เดี๋ยวจอนยังเช็คได้อีกตอนเสร็จละ
ครับ
เพื่อความมั่นคง
จอด
ต่อเลย
อืม
เอ้ยเมื่อกี้พี่ยงผสมยัง
Is it too late now to say sorry?
จะลงโทนเนอร์ไว้ก่อน
ผมเปียกเลย
พี่เขาก็ตัดดีเนาะ
อืม สิวขึ้นอ่ะไม่หายทีเลย
หนูว่าดีเลยอ่ะ
สีปากแจ่มขอบคุณครับ โอ้ย ทำไม
ตลกไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยัง
เขาแค่จุ๊บโทรศัพท์เองนะ
อันนี้ที่กล้องแพนส่วนตัวเหรอคะ
ใช่
พี่กอล์ฟอยากได้ซื้อเสื้อผ้ากดตังค์ยัง
หืม
กดตังค์ยัง
หมดแล้ว ผู้หญิงนี่เป็นอะไรกับช้อปปิ้งก็ไม่รู้เนาะ
ที่ช้อปปิ้งหน้าร้านหนูก็อยากช็อปแล้ว
เออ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 เอ้ยตัวเองผมเขาเปียกก็โอเคนะ ไว้ทรงเนี้ยเวลาออกไปข้างนอก
ไม่เอา
เปียกๆอ่ะเนี่ย
หนูว่าพี่เปียกพี่ทำทรงเสยดีกว่า
ฮะ
เหรอถามพี่น้องว่าพี่น้องสีอะไร
ไม่รู้แล้วแต่
พี่เขาจะกรุณา ลาก็น่าจะ
น้องขวัญเหมือนใส่ชุดแม่มดใช่เลยไม่ใช่เหมือนอย่างเดียวนะครับ อ๋อ
เริ่มโอเคแล้ว
เจ็บ ก็ทำให้เจ็บไง โอ้มีกำลังใจ
นี่ทุกวันนี้แก้มก็หน้าพองหน้ายานอยู่แล้วยังจะดึงให้หน้ายานอีกเหรอ
ยาว
ยาว
ฮะอะไรนะ ผมเปียกเหมือนพี่ไมค์มาก
อ้าว
ก่อนเฮ้ย เขาเกิดก่อนทั้ง2 ปีครึ่งนะ
หน้าเด็กนะคะ
สวัสดีค่ะ
ชาร้อน ชาร้อน
เคยดูหนังผีป่ะที่มันแบบว่า จึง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 
เราเป็นอะไรอ่ะ
อืม นี่ สระล้างเหรอครับหรือว่า อ๋อทำเลย
โอเคโอเค
อ๋อเมื่อกี้นึกว่าคนเดียวกัน <laughs> นึกว่าพี่คนเดียวกัน
ก็ทันท่วงทีเรา
<laughs> เห็นสีผมเหมือนกัน
เป็นไงขวัญหล่อไหมนี่ขนาดสียังไม่ขึ้นเลย แล้วมันก็ไม่แฟบด้วยแล้วตอนนี้ถ้าต่อให้ยูจัดยังไงเดี๋ยวสีขึ้นมานะยูจัดยังไงมันจะมีลูกเล่นของมัน
ครับ
โอ้เซ็ตผม
อืม
มันจะมีลูกเล่นต่อให้ยุ่งไงก็สวย
ฮัลโหลพี่แหวน
แล้วก็ตรงนี้มันก็จะ
พี่แหวนเดี๋ยวเรา
ครับ
ทุยออก
เสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปราชพฤกษ์กันก่อนแล้วค่อยไปพี่แหวน
อืม อ่ะแล้วเส้นเนี้ยครับเส้นนี้
เส้นนี้เหรอ
มัน
อยู่ไหน
เนี่ยมันจะ
เออตรง
มันต้องไปฝั่ง
อะไรอะ นอร์ทปาร์ค
มันอยู่ที่เราจัด
อ๋อครับอยู่ที่ทางที่เราจัดให้ไป
เอองั้นมาพอดีอ่ะพี่แหวน
อืม
ใช่ใช่สโมสรราชพฤกษ์ จะดูวิธี
วันนี้กำหนดพร้อม
ยังยังไม่เสร็จ
งั้นไปขอลอง
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
พี่เขาหัวเราะเลยอ่ะ <laughs> เขา เขาโดนพันสีเหลืองแล้วครับอย่างเงี้ย
โซนเนาะ
เอาตอนนี้เรายังสนได้ต้องสนไงครับ
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะเป็นน้อง เพราะว่าสีนี้มันอยู่ได้นาน
เหนียง
เปลี่ยนของ ปรึกษาอะไรกันได้ยินนะ
ไม่ใช่น้องขวัญวันนี้พี่โอ่งต้องรอผมอีก6 เดือนนะคะ
คะ
เวลามีใครมาแล้วพี่ยงจะมัวแต่คิดอีกคนนึงนะคะ
ส่งกันใช่
ผมพี่โอ่งนี่พลาดไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะวันนี้ตั้งใจจะมาแก้ตัวค่ะพอเจอน้องขวัญที่ผมพี่โอ่งไปอีก6 เดือนเลยค่ะ
แกอุตส่าห์ดูเลิกว่าวันนี้จะไม่มีใครมา
นี่พี่โอ่งจับยามก่อนเข้าร้านแล้ว
รบกวนสมาธิพี่โย เจอหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะขวัญ
ดูของบ้าง
นี่จับยามมาแล้วนะเนี่ย
อันนี้คือ เหมือนแม่มดเลยอะแม่มดในหนังแบบ
จับยามมาแล้วนะ
Blair Witch Project
ไม่เหมือนแม่มดอะไรเขาเป็นมาเลฟิเซนต์
อืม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 
พอไหม เดี๋ยวไม่ได้เที่ยงนะ
พี่ยงอ่ะ
อยากเห็นพี่ขวัญผมสั้น
ไหน
โหไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้จริง ขอบคุณค่ะ หนูก็ว่าแล้วทำไมเมื่อกี้หนูนั่งหนาว แต่ผู้หญิงตัวเล็กเห็นไหมโดนห่มมันดูตัวเล็กเลย
คนอะไรตัวโตคนอะไรนั้นนางไฮนะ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 
คะ
เออนะนะคนอะไรอะไร เอเลี่ยนเอเลี่ยนเป็นราชินีราชินีเอเลี่ยน เฮ้ยเขาปิดไลฟ์แล้วนะ ปิดแล้วนะ
ทำไมอ่ะ วันนี้พี่เห็นพี่หัวเปียก
ขอเล่นหน่อยขอเล่น
ได้แล้ว
เล่นเล่น
พี่เขาบอกว่าไม่ชาร์จ
ชัดชัดนั่นนะ
ทำไมต้อง
ยัดเนี่ยก็ไม่ชัดเพราะเนี่ยเอานิ้วแตะหน้าเลนน่ะ เขาเพิ่งซื้อใหม่นะ
อันนี้คือ
มันเขาเรียกโทนเนอร์
โทนเนอร์ลงก่อน
กัน
โทนเนอร์คือการเปลี่ยนระดับของสีผม
อ๋อ
ทีนี้บังเอิญคำว่าโทนเนอร์เนี่ยมันคือการเปลี่ยนระดับสีเนี่ยมันมีสีโทนร้อนและสีโทนเย็น ใช่ไหมครับอันนี้อย่างของ
เฮ้ยเขา
ก๊อฟเนี่ยอันนี้เป็นสีโทน
เฮ้ยเขาติดจอไม่แน่นอะจอใหม่
เย็นเราก็เลยต้อง ปรับ ให้มันสว่าง อย่างของขวัญเนี่ยเป็นสีโทนร้อนปรับให้มัน เย็นลง
ให้มันดูเข้มขึ้น
หนูหนู
หนึ่งหนึ่งระดับ
เดี๋ยว
เพราะไม่งั้นหน้าหนูมันจะดู
เอาทำไงอ่ะ
เขาติดไม่แน่นอะ
เดี๋ยวทำไงอ่ะ
อ๋อคือตัวโทนเนอร์นี้มันทำให้ผมดำ ปรับลงอะครับ
ใช่ครับคือทีนี้เวลาที่ปรับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็ใช้สีทำ ใช่ไหมฮะแต่คนที่ใช้ในเรื่องระดับของเรื่องสี
น้องเอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยนมาแล้วโทรศัพท์เขาติดหน้าจอแล้วมันไม่สนิทนะ
มันจะดูไม่ soft เท่ากับเอาโทนเนอร์ ตัวโทนเนอร์เนี่ยมันจะเป็นตัว peroxide
เพอร์ออกไซด์คือสารที่มันกัดอะไร
ไปก่อนนะคะรู้สึกว่ามือถือจะพังบ๊ายบาย
มัน ทำให้